สวัสดีปีใหม่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนค่ะแฟนคลับอีสานพาเพลินเด้อค่ะเด้อตอนนี้ก็ อยู่ที่โรงแรมนะคะมา เป็นงานเขาดาวทุกปีที่ดุดอยู่มานะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
โอ้ยคนกินเต็มปากเลยอะอะไรอะ สวัสดีปีใหม่แล้ว
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนนะคะแฟนคลับชาวอีสานพาเพลินขอให้พ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนมีแต่ความสุขความเจริญโรคภัยไข้เจ็บก็ให้ขจัดปัดเป่าเอาไปสิ่งใดที่บ่ดีกระทิมไปกับปีเก่านะคะเอามาเริ่มต้นใหม่กับปีใหม่นะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนจงพบพอแต่ความสุขความเจริญเงินไหลน่องทองไหลมาดุดเดี่ยวสัญญาว่าสิทำคลิปดีๆออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามรับชมกันตลอดไปนะคะอาจสิตลกแด่บ่ตลกแด่ก็ โอ๊ตเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะแต่ก็ทำโดยใจทุกครั้งทุกคลิปนะคะก็ คลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆเนาะค่ะเนาะกา มันเป็นช่วง จุดพลุพอดีล่ะตอนนี้เราให้เบิ่งบรรยากาศที่มาโชว์กันนะคะแต่เรากำลังทำการโชว์แบบเกินเหตุนะ อ๋อ คุณแม่คุณน่ะ
ปิดก่อนนะ
นี่นะคะ รัสเซียแน่นมาก นี่นะคะ ใครท่อนต่อไปปะ ฮะ ยายเกดพี่เกดไม่ได้ต่อเจ้ามันบอก อันนั้นก็จะเอาไปโซ่แล้วล่ะพ่อพี่น้องค่ะ จะได้เบิ่งตอนโซ่เด้อ แป๊บหนึ่ง พี่คะพี่ถ่ายคลิปให้หน่อยได้ไหมคะ สวัสดีปีใหม่กันเร็ว
สวัสดีปีใหม่
กูซีกับศิลปมาถ่ายคลิปให้หน่อยเร็วๆมา เอ้ยเบิ่งตอนโซ่ตอนโซ่ วู้เจ๊สวัสดีปีใหม่หน่อยค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year ทุกคนนะคะความสุขมากค่ะ
ค่ะค่ะ
คนอื่นเขาดังหมดแล้วก็เธอยังโชว์อยู่เลยยังโชว์
ทำงานข้ามปีค่ะ Happy New Year หน่อยค่ะ
Happy New Year ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะ อะไรๆมาแขกแล้วลูก เอานี่ไงกลับก็มาหาฉันไม่ได้หรอนี่ก็ได้ ฮัลโหลถ่ายหน่อย รีวิวฮัลโหล โอเค เอาถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย เดี๋ยวอันนี้ stop ไปก่อน stop ไปก่อน
I need hot stuff. I want some hot love. I need hot love. Looking for a lover who needs another. Don't want another night of my own. All I wanna find is a warm-blooded lover. Wanna bring a wild man back home. Looking for some hot stuff, baby, this evening. I need some hot stuff, baby, tonight. I want some hot stuff, baby, this evening. Gotta have some love, got to have some love tonight. Yeah. Hot stuff. I need some hot love. I need some hot love. Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister. Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister. Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister, go, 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 go. You met Mama laugh down on old Moulin Rouge, strutting up on the street. She said, "Hello, hey Joe, wanna give it a go?" Gitchy, gitchy, ya, ya, da, da. Gitchy, gitchy, ya, ya, me. Mocha chocolate, ya, ya. Creole lady marmalade. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi? Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Creole lady marmalade.
Come on, come on, come on!
Creole lady marmalade. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi? Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Creole lady marmalade. Voulez-vous coucher avec moi?